สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบกันกับ Wilaiguy นะคะมื้อนี้ Wilaiguy ก็สิมาเว้าเรื่องประสบการณ์อันขอวีซ่าไปต่างประเทศเนาะค่ะเนาะหาประเทศที่วิไล เอ่อ ผ่านประสบการณ์ที่ไปขอวีซ่ามาโดยโดยตัวเองเนาะค่ะเนาะจะมาเว้าสู่กันฟังเนาะค่ะเนาะว่าเป็นจั่งใด เอาประเทศเพื่อนบ้านเฮาก่อนเลยเนาะค่ะเนาะอันนี้คือประเทศเพื่อนบ้านนี่หลายปีมาแล้วเนาะค่ะประมาณสิบกว่าปีได้ตอนนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหรืออิหยังวิไลก็บ่บ่ฮู้เนาะค่ะเนาะแต่ว่า ก็ สิบกว่าปีมาแล้วล่ะค่ะอ่าประเทศเพื่อนบ้านเฮาก็คือใกล้ๆกับประเทศไทยเนาะค่ะเนาะก็มีอันกัมพูชานี่กัมพูชานี่ก็จะมีอ่าพอเฮาไป ใกล้ๆจะฮอดแดนเขตของ อ่าเมืองไทยกับกัมพูชานี่เขาก็จะมีด่านเนาะค่ะเนาะจะมีด่าน ก็เฮาก็สามารถ ขอวีซ่าตรงนั้นได้เลยสำหรับคนไทยเนาะค่ะเนาะก็ตรงนั้นได้เลยแล้วก็ประเทศลาวก็คือกันค่ะเฮาก็เอ่อเสียค่าใช้จ่ายเอ่อทะเบียนลงอ่าค่าทะเบียนไปเนาะค่ะเนาะก็บ่จักบาทดอกค่ะสำหรับคนไทยเนาะแต่ต่างชาติก็จำบ่ได้ว่าเท่าใด แล้วก็ไอ้ เอ่อพม่าก็คือกันเนาะค่ะเนาะแต่อ่ากัมพูชานี่วิไลจะขึ้นเครื่องเฮาสามารถขึ้นเครื่องแล้วเขาก็จะให้เฮากรอกกรอกไอ้วีซ่าบนเครื่องเฮาได้เลยเนาะค่ะเนาะสำหรับสำหรับตัววิไลเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เฮาก็ขึ้นอ่าเครื่องบินจาก อ่าสนามบินอยู่เมืองไทยเฮานั่นแหละไปกัมพูชาเนาะค่ะเนาะเฮาก็เขาก็จะให้อันใบมากรอกวีซ่าบนเครื่องบินได้เลยเนาะค่ะเนาะแล้วก็ต่อมาก็คือประเทศเอ่อ นอร์เวย์เนาะค่ะเนาะประเทศนอร์เวย์นี่วิไลขอมาประมาณ สี่รอบ สี่รอบที่วิไลขอขอวีซ่าแล้วก็เฮ็ดเองเนาะค่ะเนาะเฮ็ดเองเพราะว่าการเฮ็ดวีซ่านี่สำหรับประสบการณ์ของวิวิไลนี่สิ่งสำคัญนี่เฮา เฮาเฮาเฮาศึกษาเฮาไปค้นหาในเฮาเฮ็ดง่ายอ่าสำหรับบางคนก็ง่ายบางบางเทื่อเฮาก็ยากบางเทื่อก็ง่ายแล้วแต่ คุณสมบัติของทั้งสองฝ่ายทางฝ่ายฝ่ายฝ่ายชายนี่จะสำคัญเนาะค่ะเนาะสิเฮ็ดไปประเทศใดก็ช่าง ฝ่ายชะฝ่ายชายนี่สิมีเอ่อคุณสมบัติก็คือมีทรัพย์สินมีหยังจั่งซั้นจั่งซี้มาให้ให้เบิ่ง ว่าเขาสามารถ อ่า ดูแลเราได้บ่อันนี้คือสิ่งสำคัญเนาะค่ะเนาะจะไปประเทศใดก็ช่างเนาะค่ะเนาะแต่ก็บ่ได้อ่าประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยเราก็ไปง่ายๆแหละค่ะซักค่าใช้จ่ายเราก็ไปไปได้ง่ายๆคือสมมุติว่า คือกันกับอยู่นี่ล่ะคันเฮาสะเฮาอยู่นี่แล้วเราก็สามารถไปประเทศเพื่อนบ้านได้ได้ง่ายคือคือกันกับเฮาอยู่เมืองไทยเราก็สามารถไปประเทศเพื่อนบ้านเราได้ง่ายเนาะค่ะเนาะ ก็คือ การไปขอวีซ่าไปนอร์เวย์นี่ เอ่ แฟนเก่านี่ มาเว้าประสบการณ์ให้ฟังเนาะค่ะเนาะแฟนเก่านี่เพิ่นสินคือว่ามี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 คอนโดมีหยังจั่งซี้อยู่เมืองไทยเนาะค่ะเนาะ เพิ่นหยุดทำงานสองปีแต่ว่าเพิ่นก็ แจ้งเขาเพิ่นแจ้งเขาน่ะคิดว่าเพิ่นเพิ่นทำงานขับรถแท็กซี่อิหยังจั่งซี้แหละแต่ว่าก็บ่ได้บ่ได้อันนี้นะแต่ว่าเพิ่นสามารถแจ้งได้แต่ว่าทรัพย์สินเพิ่นน่ะเพิ่นเพิ่นพอมีทรัพย์สินจั่งซี้นะ ก็ขอวีซ่าครั้งหนึ่งเฮาเฮาเฮ็ดวีซ่าเป็นอ่าประเภทประเภทอ่าสแกนดิเนเวียก็คือเฮาสามารถ ขอวีซ่าไปนอร์เวย์แต่เฮาสามารถไปสวีเดนได้เดนมาร์กได้จั่งซี้เนาะค่ะเนาะแล้วก็คันเฮาอยากไปประเทศยุโรปอย่างเอ่อประเทศอื่นเฮาก็สามารถไปขอวีซ่าอยู่หั้นได้เลยอย่างเช่นเยอรมนีเฮาก็สามารถเอาพาสปอร์ตเฮาเฮาสิเดินทางไป อ่าเยอรมนีอันนี้ก็ Wilaiguy ก็เคยเคยเคยไปเนาะค่ะก็มาเว้าสู่กันฟังเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็ Wilaiguy ไปทางเรือเนาะค่ะก็อ่า ขึ้นเรือไปคือขึ้นเรืออ่าเรือสำราญเนาะเป็นเรือสำราญที่ว่า เขาพาท่องเที่ยวจั่งซี้นะค่ะเขาพาท่องเที่ยวพาอ่าเฮาไปคืนหนึ่งเฮาไปคืนหนึ่งก็กลับจั่งซี้ติอ่ากลับจั่งซี้เนาะค่ะเนาะเฮาก็สามารถเอาพาสปอร์ตของเฮานี่ไปตรงเฮาสิขึ้นเรือเขาก็ตรวจเขาก็ตรวจเขาก็สิอันให้ตรงหั้นได้เลยเนาะค่ะเฮาก็สามารถไปได้เลย การขอวีซ่าไปนี่เอ่อ มีอิหยังแหน่เนาะค่ะเนาะในการ เฮาเอกสารเอกสารทางผู้ชายเฮาก็ต้องมีเขาเขาก็ต้องเตรียมเฮาก็เข้าไปเบิ่งในเอ่อเว็บไซต์ได้ แต่ละประเทศคือออสเตรออสเตรเลียคือกันเฮาก็สามารถเข้าไปในเว็บไซต์ ส่วนอย่างอื่นที่เข้าไปในเว็บไซต์แล้วเขาก็สิมีบอกว่าเฮาต้องเตรียมหยังแหน่เนาะสำหรับผู้ชายสำหรับผู้หญิงก็เฮาก็เข้าไปเบิ่งเฮาก็ค้นหาทางผู้ชายเขาก็สิส่งเอกสารมาคือเป็นพวกจดหมายสำหรับอ่าสำหรับเอ่อนอร์เวย์เนาะค่ะขอโทษหลายๆเด้อค่ะอ่าสลับไปประเทศสลับกันมาก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อค่ะ อ่าเอาประเทศนอร์เวย์ก่อนนะคะเนาะ อ่าประเทศนอร์เวย์นี่ก็เขาก็จะมีจดหมายจดหมายว่าเชิญให้เฮาไปประเทศเขาเนาะสำหรับฝ่ายชายเฮ็ดอ่าเขียนจดหมายมาจั่งซี้นะก็มีเอกสารของฝ่ายชายที่ว่าเขาเตรียมมาเฮาของเฮาก็เฮาก็สามารถเข้าไปในเว็บไซต์ แล้วก็เข้าไปในเว็บไซต์ที่ว่าเฮาจะขอวีซ่านะคะเขาก็จะมีบอกเฮาเนาะอย่างนอกเหนือจากหั้นเฮาก็ Wilaiguy ก็ได้ซื้อประกันเนาะได้ซื้อประกันซื้อประกันเพื่อจะไป เอ่อประเทศนอร์เวย์เนาะค่ะ Wilaiguy เฮ็ดอยู่ประมาณสี่รอบไปแต่ว่าไปสามรอบสี่รอบก็ผ่านแหละค่ะผ่านทั้งสี่รอบแต่ว่าก็ครั้งที่สี่บ่ได้ไปเนาะค่ะเนาะ <laughs> บ่ไปบ่บ่ได้ไป <laughs> อัน สำหรับประเทศเอ่อ นอร์เวย์ที่เราสามารถเฮ็ดเองได้เฮ็ดเองได้เลยเนาะค่ะเนาะก็บ่ค่อยยุ่งยากถ้า เอ่อทางฝ่ายชายเขามาเมืองไทยนี่ต้องประมาณ เฮารู้จักกับอ่าฝ่ายชายนี่ประมาณปีกว่าจั่งซี้เนาะเดี๋ยวเขาก็สิถามว่าเฮารู้จักกันจักปีการที่เฮาบ่รู้จักเกินปีกว่านี่ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่เขาสิบ่ให้เฮาผ่านวีซ่าเนาะค่ะเนาะ อันนี้คือประสบการณ์ที่ที่ได้เจอมาสำหรับคนไกลโตเนาะค่ะที่เขาพยายามจะขอขอวีซ่าไปประเทศเอ่อนอร์เวย์แต่เขาก็ คือว่าเบิ่งได้จั่งใดเนาะค่ะในการที่ เฮาจะเอาไปโชว์นี่เบิ่งได้จั่งใด เขาจะเบิ่งพาสปอร์ตของฝ่ายชายนำเนาะค่ะเนาะว่า คันสมมุติว่าเฮาเพิ่งจะรู้จักกับฝ่ายชายนี่ประมาณบ่ถึงปีแต่ว่าฝ่ายชายนี่ไปเมืองไทยนี่หลายหลายรอบเนาะหลายหลายรอบ หลายรอบเขาก็จะตรวจสอบทางทางวีซ่าเข้าออกของฝ่ายชายเนาะค่ะเขาก็จะรู้ว่า ฝ่ายชายมามาหลายรอบแล้วหรือว่าเฮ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 ารู้จักฝ่ายชายบ่ฮอดแต่ว่าเขาก็เบิ่งคุณสมบัติหลายๆอย่างแหละค่ะแต่สำหรับคนที่อ่าฝ่ายชายเพิ่งไปครั้งแรกเฮาก็บ่สามารถจะบอกได้เนาะค่ะว่า คันคือไปไปเมืองไทยนี่ครั้งแรกเฮา เฮาก็เขาก็เฮาก็บ่สามารถมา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 ได้เลยเฮาก็ต้องรอจนปีกว่าเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามันตรวจสอบมานี่เวลาเขาตรวจสอบมา เขาก็ต้องเขาจะตรวจสอบได้จั่งใดในเมื่อ เพิ่งมาครั้งแรก เพิ่งมาสองเดือนจั่งซี้สมมุติเนาะเพิ่งมาครั้งแรกแล้วก็สองเดือนเฮาก็บอกเขาบ่ได้ว่ารู้เฮามันก็ ตั๋วเขาบ่ได้เอาเว้าง่ายๆตั๋วเขาบ่ได้เนาะค่ะเนาะตั๋วเขาบ่ได้ก็ต้องท่าจนฮอดประมาณปีกว่าเนาะค่ะถ้าบ่ฮอดปีนี่ก็ อันนี้ เขาก็จะเบิ่งนำมันเป็นการไวเกินไปที่จะให้เฮาวีซ่าไปเพราะว่าเฮาบ่ทันได้เรียนรู้กันเนาะค่ะเนาะแต่ละประเทศนี่เฮาสังเกตได้เลยว่า เขาทำถูกแล้วล่ะค่ะสถานทูตเขาทำถูกแล้วเพราะว่าการที่เฮามาต่างประเทศเนี่ยมันมีหลายหลายเหตุผลที่ว่าเป็นหยังเขาคือบ่ให้เฮาพะมาเขาต้องเบิ่งรายละเอียดอีหลีว่า เบิ่งแล้วฝ่ายชายนี่สามารถดูแลเฮาได้อีหลีเขาถึงจะให้มาบ่แม่นมาแล้วคือหลายๆคนมาแล้วก็มีปัญหาอัน มาแล้วก็มีปัญหาในการมาอยู่ต่างประเทศแล้วก็ไปเป็นเอ่อ ภาระบ่เขาเรียกว่าก็เป็นภาระแหละเนาะก็ไปเป็นภาระสำหรับพวกเอ่อสถานทูตเขาจะต้องมาเดินเรื่องให้เฮามาต้องมาแก้อ่ามาซอยเฮาจั่งซั้นจั่งซี้มันก็เป็น หลายๆอย่างเนาะค่ะเนาะนี่แหละคือเหตุผลถ้าถ้าถ้าเฮามาคิดว่าเอ้าเป็นหยังเป็นหยังเฮาคือ บ่ได้วีซ่าง่ายๆนี่แหละคือสาเหตุหลายๆคนมาบางคนก็มา มาแล้วก็ อยู่นำกันบ่ได้ดน เพราะความบ่เข้าใจการที่ว่ามาอยู่ต่างประเทศนี่ มัน มันบ่แม่นเรื่องง่ายเนาะสำหรับบางคนเนาะค่ะเนาะ มันก็มาอยู่นำกันต่างต่างบ้านต่างเมือง มันเหงา มันหยังหมู่พวกเราก็บ่ค่อยได้ไปสู่ไปซูมหากันคือเมืองไทยเนาะค่ะเนาะเราก็ต้องอยู่บ้านจั่งซี้แหละ เขาบ่ค่อยไปหากัน อยากไปก็ไปก็บ่แม่นจั่งซั้นเนาะค่ะเนาะอยู่นี่ บางคนก็อยู่ อยู่ก็มันเหงา มันนั่นมันนี่ก็ใช้อันอยู่ไปโรคซึมเศร้าขึ้นแหน่ <laughs> อิหยังแหน่เนาะค่ะก็สารพัดแหละค่ะ อยู่นำกันปีแรกสองปีหยังซี้ก็อาจจะมีปัญหาก็เลยแบบอันมีปัญหามีปัญหากัน แล้วก็ต้องไปให้สถานทูตเขาช่วยเหลือ นี่แหละคือสาเหตุหนึ่งที่ว่าเป็นหยังสถานทูตเขาต้องเบิ่งดีๆค่ะ ในการที่จะให้วีซ่าเฮามาต่างประเทศเนาะค่ะเนาะ ช่วงนั้นก็โชคดีเนาะค่ะ เดี๋ยวกลับมากลับมาหม้องเก่า <laughs> ช่วงนั้นก็โชคดีในการขอวีซ่าแต่ละบริษัทในการขอวีอ่าเฮาไปอ่าถ่ายเอกสารเนาะบางหม้องในกรุงเทพน่ะ ส่วนมากแล้วเขาจะบ่บ่บอกเฮาดอกค่ะว่าเฮาต้องเตรียมเอกสารหยังแหน่เนาะค่ะเนาะส่วนมากเขาบ่บอกคันเขาสิบอกเขาก็สิเขาอยากเขาก็สิเขาก็สิบอกว่าเอ่อเจ้า เจ้าต้องอ่าเจ้าอยากให้เฮาเฮ็ดให้บ่ก็ประมาณนั้นแหละ ก็เพราะว่าก็ไผเขาสิมาบอกซื่อๆเนาะค่ะเนาะแต่ว่ามีบริษัทบริษัทหนึ่งอยู่ซอยสามสิบสามเนาะค่ะเนาะเป็นบริษัทหนึ่งที่ Wilaiguy เคยเฮ็ดแล้วเขาจะบอกเนาะค่ะเนาะนอกจากเขาจะบอกเฉพาะประเทศที่เขาเฮ็ดนอกนั้นเขาจะบ่สามารถบอกได้เขาก็จะบอกว่าเฮ็ดบ่ได้เนาะค่ะ Wilaiguy ก็เคยซอย ซอยอ่าคนคนหนึ่งไปประเทศออสเตรเลียเขาก็เอ่อทางฝ่ายชายทางฝ่ายชายเนี่ยก็เขาก็พอพอมีหยังแหน่เนาะค่ะเนาะ Wilaiguy ก็บอกเขาว่าเอ่อผู้ชายก็ต้องเตรียมเอกสารอันนั้นอันนี้เด้อเฮาเข้าไปในเว็บไซต์แล้วเฮาก็ไปเข้าไปเบิ่งว่าเอ่อเขาต้องการหยังแหน่รูปท่งรูปถ่ายอันนั้นอันนี้นอกเหนือจากหั้นเฮาก็ต้องการจดหมายอ่าจดหมายแล้วก็เอ่อสเตตมง statement เฮาก็เอาเอานอกเหนือจากหั้นนำเพื่อทุกทุกเอ่อหลายๆประเทศถ้าเฮาเอานอกเหนือจากนั้นนำมันจะเป็นการพิสูจน์ว่าอ่าคือว่าให้เขาเบิ่งนะคะ มันจะง่ายขึ้น มันจะง่ายขึ้นบ่ต้องเอาแบบว่า เออเขาเขาเฮาเอาที่ว่าใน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 เว็บไซต์น่ะที่เขาบอกว่าให้เฮาเตรียมอิหยังอิหยังแหน่น่ะเฮาเอาให้ครบ แล้วเฮาก็เตรียมนอกเหนือจากนั้นเฮาก็เอารูปภาพแหน่รูปถ่ายแหน่อิหยังจั่งซี้เนาะค่ะเนาะรูปภาพรูปถ่ายที่เฮาสามารถเอาหลายๆโลดเอาหลายๆหลายหลายๆภาพโลดที่เฮาอยู่นำกันมาเฮาไปนั่นไปนี่ไปเที่ยวใช้ชีวิตหรือหยังซี้แหละรูปภาพหรืออิหยังซี้แล้วจดหมายและ statement อิหยังซี้นะก็สำคัญเนาะค่ะเนาะ ก็หลายอย่างก่อนเฮาสิไปยื่นนี่เฮาต้อง แต่เฮาเฮาเฮาก็ต้องตรวจสอบสอบให้ดีก่อนเฮาสิไปยื่นเพราะมันก็สำคัญเนาะค่ะเนาะอย่างประเทศเอ่อ เอ่อพอพอไปอ่าเฮ็ดแบบสแกนดิเนเวียเนเวียนี่ก็นี่อันเว้าผิดก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อออกเสียงบ่ถูก ก็คือเฮาขอขอไปนอร์เวย์เฮาก็สามารถไปสวีเดนได้เดนมาร์กได้จังซี้เนาะค่ะเนาะก็มันก็เป็นการดีเฮาขอไปเทื่อเดียวก็เฮาก็สามารถไปได้ อย่างประเทศเอ่อ ยู เค นี่ยาก <laughs> สำหรับ Wilaiguy เนาะค่ะนะยากอีหลีแม้กระทั่งว่าอ่ามีคนอยู่อยู่นี่เนาะค่ะเนาะอยู่นี่เขาต้องการให้ญาติเขา มา มันก็บ่ได้ทุกคนเดะค่ะที่ว่า อัน ยากเนาะค่ะเนาะก็บ่ทุกคนบางคนก็ง่ายถ้าแฟนสะอ่ามีคุณสมบัติเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างและทางผู้หญิงถ้าสิมาเที่ยวนะถ้าสิมาเที่ยวในประเทศ ยู เค นี่ ถ้าทางผู้หญิงนี่ มีมีนั่นมีนี่คือว่าตอนนั้นน่ะ Wilaiguy ก็ สำหรับตัว Wilaiguy เองก็มีมีที่มีหยังที่เอามาให้เขาเบิ่งมันก็แต่ว่าทางฝ่ายชายบ่บ่ได้มีคุณสมบัติหยังที่สิ ดูแลเราได้เอาเว้าง่ายๆเขาก็เลยขอจั่งใดก็ขอบ่ได้จักเทื่อค่ะก็เลยต้องมาทางยุโรปเนาะค่ะเนาะที่ Wilaiguy มา แล้วก็การที่คนอยู่นี่ถึง อ่ามีคนรู้จักผู้หนึ่งเขา ก็ถือว่าเขามีนั่นมีนี่มี อ่า บริษัทเนาะมันก็คล้ายๆบริษัทแหละค่ะเขาเขาก็มีนั่นมีนี่มีที่มีบ้านมีหยังซี้เขาอยากเอาญาติเขามา แต่มันสำคัญคือคนทางนั้นนำเวลาเวลาเขาจะโทรมาถามเราบางเทื่อเขาจะส่วนอ่าบางเทื่อเขาจะโทรมาถามเรานี่เราต้องตอบให้ตรงกันเราต้อง เราต้องรู้วิธีในการตอบนำนำนำเนาะค่ะเนาะแต่เราตอบผิดแล้วบางคนที่มาเที่ยวบางเทื่อ ถ้าถ้ามาเที่ยวนี่ตาม ที่จริงบางคนนี่สามารถมาได้หกเดือน แม่นอยู่มาได้หกเดือนแต่ว่าการที่ว่า แล้วแต่เขาสิให้อีกเดะบัดแต่นี้เราถ้าเรามาขอวีซ่ารอบสองถ้าคุณสมบัติเจ้าบ่พออีกในการถึงถึงทางนี้เขาจะพะ เขาจะมีครบทุกอย่างแต่ว่าเจ้าตอบคำถามนี่ก็สำคัญคันเจ้าตอบคำถามบ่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 ดีอะ บอกง่ายๆว่าบ่ดี เขาก็จะแนมอีกว่าเขาก็บ่ให้เด้ค่ะเขาบ่ให้เขาก็จะบอกว่าเขาจะแบน เขาจะแบนคุณว่าครั้งที่แล้วคุณมาหกเดือน แต่คุณขอวีซ่าสามเดือนแต่คุณมาอยู่หกเดือน จั่งซี้ แต่บางคนนี่เฮ็ดได้เนาะค่ะเนาะบางคนนี่เขาจะบอกว่าได้ได้แต่เคยได้ยินเนาะค่ะเนาะอันนี้เคยได้ยิน แต่ว่าประสบการณ์ที่เคยเห็นมานี่คือว่า มีคนรู้จักนี่เขาจะเขาขอวีซ่าสามเดือน แต่เขามาอยู่หกเดือนเนาะค่ะแต่เขาก็ ที่จริงแล้วมันก็มาอยู่ได้หกเดือน แต่มีก็มีบางคนที่ว่า แต่อันนี้คือสำคัญเด้อค่ะเด้อต้องระวังต้องระวังไว้มีบางคนที่ว่าเขาเฮ็ดได้แต่สิ่งสำคัญน่ะเฮาเฮ็ดเฮาเฮาเฮาเฮ็ดเตรียมพร้อมมาเลย มันจะสิบ่มีปัญหามารอบที่สองเนาะค่ะเนาะ คลิปยาวแล้วค่ะ เดี๋ยวจะมาฟังรอบหน้าเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็มาเว้าให้ฟังส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อค่ะ คลิปมันยาวแล้วค่ะ เดี๋ยวคราวหน้าจะมาต่อกันใหม่เนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย